นี่คือเนื้อนะคะทุกคน นี่ถาดดำๆนี่คือเนื้อทั้งหมดเลยเขาจัดเต็มมากเขาจัดเต็มมาก เนื้อติดมัน ดู อันนี้คือหมูค่ะ ข้างล่าง นี่หมู นี่ค่ะ สามชั้น ดูสวยๆเขาจัดเต็มมาก นี่ อันนี้คือเนื้อดิบอายค่ะ เป็นชาบูที่แบบคุ้มมาก โอ้โห สุดยอด ดิบอาย เนื้อติดมัน อันนี้คือของในร้านนะทุกคน อันนี้ชีสเหรอ โอ้โห ของเยอะมาก ของอย่างเยอะเลย เต้าหู้ปลา เส้นปลา เต้าหู้ไข่ แมงกะพรุน ดูของของเขาเยอะมากเลยค่ะ สาหร่ายวากาเมะ แมงกะพรุน อะไรนะสบายนาง เนี่ยค่ะ ดูของทะเลหอยหวาน หอยหวานตัวเบ้งๆเลยค่ะ มีผู้ด้วย นี่ค่ะ ของทะเลมีกุ้ง ปลาหมึก เนื้อปลาดอลลี่ เนื้อหมูหมัก วันนี้เบาๆนะคะทุกคน นี่
ดูเด็กกินสิ
เบาๆค่ะเบาๆ วันนี้เบาๆ
วันเกิดใครเอ่ย
Happy Birthday ใคร
นี่ไง
อันนี้คือน้ำจิ้ม น้
ต้มยำไม่ใช่น้ำจิ้มน้ำซุป
ำซุปต้มยำ
ขออนุญาตเอาเนี่ยลงเนี่ยด้วย
ใส่ผัก อันนี้น้ำใสค่ะ
จะได้เอาจะได้เก็บอันมองนี้มันติดมันอัง
เนี่ย ดู
นี่
โอ้โห สมาชิกเรามาหลายคนวันนี้
จองสองโต๊ะหนึ่งอ่ะ
ฝั่งโน้นด้วย ขอบคุณครับ
อันนี้เหรอ
มีน้ำ
อันนี้เป็นสันคอ
มันมีเนื้อเนี่ย
เนื้อตักมีอยู่
เนื้อติดมันน่ะ เนื้อติดมันอยู่ในตู้อ่ะลูก
เนื้อติดมัน
นี่ไงนี่ไงมี
มันอยู่ในตู้แบบ
อันนี้เหรอ
ไม่เป็นเนื้อติดมันเลยนะ เนื้อติดมันกับเนื้อสไลด์
มันมีอยู่มันจะมีเนื้ออยู่
มันมีเนื้ออยู่นะ
อ๋อเนื้อ
เออ นี่ไง
ข้าวเดียวเอาออก
นะคะอร่อย
ดู
ต้องลวกแป๊บเดียวเท่านั้น หนูขอหน่อยค่ะ
โอเค เอาไปเลยลูก
เพราะว่าหนูกินไปแล้วถาดเดียว โควต้าหนูมี5-6 ถาด
นี่ ดูนะคะ ดู
ดู
นี่ โอ้ อันนี้คือสามชั้นนะคะ
ตอนนี้คือ
สามชั้นน้ำใส นี่ สามชั้นน้ำใส จุกๆแน่นๆเลยค่ะ
ของแท้ต้องกินแบบนี้ของแท้ต้องกินแบบ
อันนี้ฝั่งนี้ต้มยำค่ะ
ของแท้ต้องกินแบบ
อ๋อ อ่ะของแท้กินยังไง
ราดน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปใส่นิดนึง
เออ เออ เราต้องใส่แบบนี้ค่ะจุกๆแล้วมีนี่ด้วยค่ะ
ไม่มีที่วางก็
ของยำ
เหมือนร้านมีชีวันเลยอ่ะ
มีปู มีปู มีกุ้งแช่น้ำปลามันไม่มีที่วางแล้วก็เลยเอามารวมกันค่ะ
อร่อยอยู่แล้วป่ะ ว่า ยำอร่อยอยู่นะ
น้ำจิ้มแบบจุกๆค่ะ น้ำจิ้มแบบจุกๆฮะ
ว่า ยำอร่อยอร่อยยำปูม้าอร่อย
ยำอร่อย ทะเลมีแค่นี้ค่ะ อ้าวรอให้มันสุก
สมูทตี้
รอให้มันสุก รอให้มันสุกค่ะทุกคน
วันเกิดเจ้า
วันเกิดใคร
ไม่ใช่
วันนี้เลี้ยงวันเกิดใคร